สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ ผู้เชี่ยวชาญเครื่องเสียงรถยนต์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เครื่องเสียง Alpine ถ้าสังเกตที่หน้าร้านผมนะครับ ป้าย Alpine จะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะผมได้รับการแต่งตั้งจาก Alpine ประเทศญี่ปุ่นโดยตรง วันนี้จะมาคุยกันเรื่องลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดครับ Alpine Status มีทั้งรุ่น สอง ทาง และรุ่น สาม ทาง การติดตั้ง มีแบบ สอง แบบนะครับ ติดฟังแบบทั่วๆไป กับติดฟังแบบมืออาชีพแบบ professional แบบนักแข่ง คุยเรื่อง basic ก่อนครับ ก็คือเราใช้ Power Amp สอง Channel นะครับ ครับ ซ้ายกับขวา มาเข้า passive ก่อน แล้วก็พ่วงสายออกไปเสียงแหลมก็เสียงกลาง สามทางก็เช่นกันครับ ใช้ Power Amp แค่สอง Channel ก็ได้ มาเข้า passive ก่อน แล้วก็พ่วงสายไป เสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็วูฟเฟอร์ แต่ถ้าเอาจริงเอาจัง ต้องการเสียงดี ต้องการเวทีเสียงแบบชัดเจนคมชัด ต้องการ Tonal Accuracy Spectral Balance Sound Stage Imaging ต้องใช้แบบแยกอิสระครับ อย่างเช่น เราใช้ลำโพง สาม ทาง ซ้ายขวารวมหมด หก ดอก เราก็ต้องหาซื้อ ดี เอส พี ทั้งหมด หก Channel ยังไม่รวม Subwoofer นะครับ เรา ดี เอส พี มานะครับ Channel หนึ่ง สอง เราก็เข้าเสียงแหลมซ้ายขวา Channel สาม สี่ ก็เข้าเสียงกลางซ้ายขวา Channel ห้า หก ก็เข้า Woofer ซ้ายขวา ไม่ใช่แค่ Channel นะครับ คุณจะต้องซื้อ ดี เอส พี ที่มีวัตต์มากพอสมควร ก็เริ่มต้นจาก เจ็ดสิบห้า วัตต์ ถึง แปดสิบ วัตต์นะครับ ถึงจะเหมาะสมกับการขับลำโพงชุดนี้ หลายๆท่านนะครับ ติดเครื่องเสียงมาแล้วได้ยี่ห้อดี ได้ยี่ห้อดัง แต่บ่นว่ารถตัวเองเสียงไม่ดี เหตุผลสำคัญเลยครับ คือการ matching matching ของวัตต์ โอห์มและแอมป์การ matching ของการ Channel เลือก Channel ของ ดี เอส พี กับเลือก Channel ของลำโพงไม่พอดีกันบอกว่าถ้าคุณต้องการ ติดตั้งเครื่องเสียงเพื่อเอาไว้ฟังนะครับ ไม่ใช่ติดตั้งแค่เอาไว้โชว์ ก็เชิญที่ chainatsound จังหวัดชัยนาท เพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ ติดตั้ง และจูนเสียง เครื่องเสียงยนต์เป็นอย่างมาก ไป